สวัสดีทุกคนวันนี้จะมากินบะหมี่หมาล่ากันนะทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ดูนะทุกคนว่ามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวค่อยมา ที่ไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่น่าจะมีหรือไม่มีเราไม่รู้เพราะเราไม่เคยกินที่ไทยนะคะ ตอนนี้เราจะมากินครั้งแรกที่ญี่ปุ่นนะ ที่ร้านอาหาร เป็นเมนูใหม่ เขาปกติเขาใส่มะเขือแต่เราไม่กินค่ะ เราไม่ชอบกินมะเขือ อันนี้เป็น บะหมี่หมาล่านะทุกคน ต้องมาลองว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหน มันเป็นแบบ บะหมี่กะเพราหมาล่า ทุกคน อันนี้ก็จะกิน โอ้ย ขอบคุณมากค่ะ
วาย
ไม่ใช่ไวน์ องุ่น
ขนมปังที่ขายเขาซื้อซุปเปอร์ข้างล่างเนี่ยเหรอพี่แมว
มากินด้วยกันนะทุกคน
ตรงนี้นะ
นี่ก็คือครั้งแรกของเราเหมือนกัน
ตรงนี้เหรอ
วันนี้ซื้อตรงนี้
ขนมปังมันเยอะนะ
กินข้าวกันค่ะ
มันจะกลวงกลวงมันจะกลวงกลวงพี่พี่แมว
ป้าดกินเร็วแล้วหาแต่ดี
ทุกคนตกใจเลย
โอ้ย นุ้ยไม่ได้แต่ว่า
หนูก็ตั้งไว้นานแล้วนะเมื่อกี้หนูก็พูดอยู่คนเดียว
ไม่เห็นแต่ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรเห็น
ไม่เห็นไม่เห็น นี่ไงขาตั้งหนูลืมมามาเฉยๆ
ตอนไม่เห็นหน้าเรานะ
ไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวแต่เขาถามว่าคนที่เต้นนี่ใครคะ
ฮะ
ลืมเอาขาตั้งมา
คนสวยประจำหมู่บ้าน
นุ้ย
<laughs> ถามว่าแมว
ถ้ามีคนถามมาว่าคนเต้นนี่ใครอยากเห็นหน้า
โอเคค่ะ
โฆษณาไปเลย
ถ้าใครอยากเห็นหน้าคนที่เต้นเดี๋ยวเราจะ
พี่วีทิกย่าพี่ทิกย่า พี่แมวค่ะเต้น
พี่วีไม่ปรุงเหรอก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
สิบหกวันอะไรอ่ะ
ขนมปังกินด้วยไหมพี่
สิบหกวันพุธเพราะว่าสิบห้าวันอังคารตังออก
อืม
พี่สีอ่ะ
ดังแค่นี้แหละ
สิบหก
อุ้ยอร่อยอยู่นะ
ไม่เขาเพิ่มเผ็ดอะนุ้ย ตอนผัดอะ
โอโมริ
พี่เมื่อกี้มันตอนที่พี่แมวใส่จานมันไม่เท่านี้นะ
พี่ปัด พี่ปัด
โอโมริเออเยอะมากเยอะกว่าลูกค้า
ตอนนี้เห็นตกใจเลย พอง
น้
อีก
นี่พี่เขาประชดเอาใครประชดใครลวกเส้นเหรอพี่แมว
ต้องไปเยอะเยอะกว่าลูกค้า
ก็มันบอกโอมทุกอย่างเนาะ
ำใครบอกไอ้นุ้ยเหรอ
มันบอกโอมไงแต่พอกินอืดเลย มันอืด
ถ้ากินไม่หมดนะ
ออกกลับบ้าน
อุ้ยไม่ต้องกลัวพี่วี
จริงเหรอ
หมด เห็นแบบนี้พี่แซมยังพูดมาแล้ว พี่แซมยังต้องยกให้เลยแบบ
อืม
กินเข้าไปได้ยังไง
นุ้ยนะ ไม่ก่อน
น้ำส้มของพี่นี่ต้องน้ำส้ม
น้ำเหนียวนังก่อน
น้ำ
ทำไมพี่ปัดชอบเปรี้ยวๆ
อืมไม่รู้พี่ชอบเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะบริการ
อาจารย์ดูตั้งแต่
แล้วรีบไปไหนอ่ะ
ถึงที่
ทำไม เป็นสุภาพบุรุษอย่างเงี้ย
ปกติทำอย่างนี้ไหม
service ดีเนี่ยเวลาอยู่กับแฟน
บ้าเหรอ
service ดีไหม
ไม่ครับ เธอเอานั้นให้หน่อย พี่เหมียวจะมาพูดอะไรอย่างนี้ตรงนี้ไม่ได้
ค่ะ
ลืมลืม
ไม่เป็นไรมันเป็นเสียง เสียงนกเสียงกา
เขาจำไม่ได้ว่าเสียงใคร
ใช่ไม่มีใครหรอกแถวเนี้ย
<laughs>
อะไรนะ
หืม
โชคดี
เราก็ไปตัดอยู่ดีแหละคงไม่เอาไว้ยาว
ซื้อขนมปังพี่ปัดไปก็กินขนมปังตัวเองไปอิ่มเลย
ยังไม่เปรี้ยวเลยนะ
อิ่มเลย กินข้าวน้อยมากเลยว่าแต่พี่ปัดกินน้อยพี่เหมียวก็กินน้อยเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่ค่ะถ้ากินถ้ากินจริงจังคือกินนะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่มข้าวด้วยจะกินข้าวเยอะกว่าพี่ดำพี่ปัดนี่ยอมแพ้
เนาะ
ค่ะ
โอ้ยขยับขาไปไหนก็หยุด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 กัน
คอมมินิส่วนมากมีแต่พนักงานต่างชาติเลย
เออแถวบ้านป้าแมวมีวอแล้วก็มีพวกเนปาลเยอะ
อืม
ค่าแรงมันต่ำหรอ
คิดว่าต่ำไหมมันก็เนาะ
ไม่ต่ำนะ ต่ำๆก็พัน พันร้อยอย่างเงี้ยพันห้าสิบพันร้อย มันจะได้ค่าชั่วโมงน้อยอ่ะ
อืม
เราก็ผ่านบริษัทจัดหางานอ่ะก็ปาไป
อืม
จะได้เยอะกว่าหรอ
ใช่ เราว่ามันไหนๆก็เสียเวลาทำงาน
เมื่อก่อนไอ้แบงค์น้องที่มันมาทำกับพวกไอ้ผู้อะไรเงี้ยมันไปทำเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทอะไรเงี้ยตอนนั้นป้าแมวอยู่มิดาเนาะมันมีของมาฝากทุกวันที่มันเข้างานมันหอบมา
อืม
อะไรเหลือมันก็หอบมา
อ่ะเห็นไหม เราตามข่าวทุกวันเลยนะสองสามวันมาเนี้ย
เอาเลย
ว่ามันจะให้ขายเหล้าได้ไหม
ไม่
ถ้าขายเหล้าไม่ได้นี่
แต่เขตมั้ง
ขนาดเราไปฮิโรชิมาเรายังไปกินเบียร์เลย
ของเรามันพรกฉุกเฉินใช่ไหมโตเกียว
อืม
สวัสดีค่ะอืม
เอ้า สวัสดีพี่แซม
ไม่เจอกันนะ
อืม
สวัสดีครับ
ว่าไป
พี่แซมอยากเข้ากล้องเออพี่แซมอยากเข้ากล้องกับหนูใช่ไหม เย้
ไม่เจอนานนะ
ไม่ใช่มาก
หา
ล่ำล่ำซ้ำขึ้นไหมเนี่ย
หา
แต่กินข้าวไหมขนมก็มีแต่ขนมก็มาเต็มเลยเดี๋ยวปังปึงอะไรเยอะแยะหากินอ่ะ
อะไรนะครับครับครับ
กาแฟก็มีน้ำร้อนก็มี
กาแฟก็มีน้ำร้อนก็มี
ยังไงบ้างพี่สบายดีไหมเนี่ย
สบายดีค่ะ สบายดี
ถึงวันนี้
เรายังรอดจากโควิดกันอยู่
รอดอยู่
ยังอยู่รอดปลอดภัย
ยังยังเหลือรอดปลอดภัยอยู่
ทีหรือเปล่าไอทีก็มาดูคอมให้
จุดจุดจุด
พอดีเลยเดี๋ยวพี่เหมียวก็เจอพี่เหมียวยังไม่กลับ เจอพี่แซม
คุณแมวไปนั่งตาบักด้วยกันเปล่าครับ
อยากกินกาแฟแล้วนอนอ่ะอยากจะได้กินกาแฟหลายๆรอบพี่
นี่ไงสตาร์บัคก็ไปนั่ง
ไม่ไม่ใช่พี่ไปสตาร์บัคพี่ก็กินกาแฟไม่ได้นะต้อง
กินกาแฟแล้วนอน
ไม่อยากกินแล้วก็หลับอ่ะอยากกินกาแฟแล้วนอนหลับไง
กินแล้วแบบไม่ต้องตาแข็ง
อ่า
กินแล้วง่วง
พี่กินได้เช้าวัน
พี่แจมมา
ครั้งเดียวไง พี่เห็นคนอื่นกินกาแฟแล้วนอนได้ไง
ทำไมเราอ้าง
ไม่ตื่น
อ๋อไปก่อนเลยทักทายคิสจุก ก่อน
อืมอืม
เอา
อืม
เอาก็ไม่เจอนานไงทำงานร่วมกันตั้งนานเนาะไปก่อน ก่อนที่นี่จะมาอีกมั้ง
ใช่เหรอ
แล้วก็มาเจอพี่แซมมาไม่หนูมาช่วงพี่แซมอยู่ไม่นานมั้งพี่แซมก็ไปไหนไม่รู้
หมายถึงพี่แซมมาช่วยร้านเนี้ยนะ
ไม่เมื่อก่อนแกอยู่นี่
ไม่แกประจำที่นี่อ่ะ
เมื่อก่อนแกทำอยู่นี่ไงแฟน
อืมเมื่อก่อนแต่มันอยู่นี่
แล้วเขาก็ย้ายแกไปเป็น
ก่อนที่จะเป็นเคนโชเหรอครับ
เหมือนจะเป็นเคนโจ้
อืมใช่ค่ะ
ใช่ เมื่อก่อนก็ประจำอยู่นี่ล่ะ
มีพี่แซมพี่อ้อมอ่ะช่วงนั้น
มีอยู่ก็ไม่มี
ช่วงนั้น
ก่อนอากิจะมาอีกเหรอ
จ้ะ
ตั้งแต่เปิดใหม่ๆเลย
ก่อนในนั่นอีกก่อนก่อน
รู้ว่า
แซมอยู่ก่อนอาจี
ใครนะ ก่อนใครอีกนะ
เนี่ย
แต่ทีนี้
เคตะ
เออจะก่อนเคตัน
เหรอใจต่าง
อืม
อืมก่อนไอเคตัดด้วย
ใช่เพราะว่าพี่พี่มาก็พี่แซมก็ทำแล้ว พี่มาสมัครไงพี่ก็เจอพี่แซม
ร้านนี้กี่ปีเขาหมุนเปลี่ยนเคนโจ้ทีนึงอ่ะ
อืม
ปีกว่าๆเองอากีก็ปีกว่าๆเองเนาะ
ร้านเนี่ย
ฝึกเคนโจ้อะ
เสียง มองดูนาฬิกาไก่ให้ป้าแมวหน่อยมาร้องยัง ป้ามัวแต่โม้ไม่ได้ยิน
ทำไมอะ
เห็นไหมตรงนาฬิกาตรงพี่สีอะเห็นไหมมัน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 เป็นศูนย์ยังลูก
แกดู อะไร แกดูว่าเราตั้ง
เขา
โอ
กล้องไว้
ชี้เขาชี้เราแล้วเขาก็หัวเราะกันอ่ะสองคนนั้นนะ
เคโอเคโอเค
ตั้งกล้องเลย
ไม่อ่ะเขาก็คงแบบเออนี่นี่นะเขาก็เล่าเรื่อง การเป็นอยู่ในร้านละมั้ง
เราวันหมดแล้ว เป็นเน็ตไอดอลแล้ว
เออเราเป็นเด็กไอดอลแล้ว เราเป็นคนทักหาพี่แซมเลยนะพี่แซม รบกวนเลยค่ะไปกดติดตามให้หนูหน่อยใน ยูทูบ
โอ้โหอะไรนี่
ต้องบังคับ
ถามพี่เจแบบ
พี่จิ๋วมามาเอาโทรศัพท์พี่จิ๋วพี่จิ๋วโทรศัพท์พี่จิ๋วอยู่ไหนโทรศัพท์พี่แบบนี้แบบนี้ไหม
ภาคภาคบังคับ
เอามาเดี๋ยวหนูทำเอง
เดี๋ยวถ้าถึงพันจะได้ทำรายได้ได้ใช่ไหมนุ้ย
โอ้ยถึงพันแล้วก็ชั่วโมง
ไม่ มันต้อง มันต้องเข้าไปในอะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
มันมีกลุ่มไหม
เขาบอกเดี๋ยวนี้ YouTube มีมีกฎเยอะ
ไม่มีครับ
ดู
ขึ้นใช่ไหม
แต่เราต้องได้คะแนนติดตามได้ได้ยอดคนติดตามถึงเป้าใช่ไหมลูก
กดยกขึ้น ใช่ มันจะมีชั่วโมงคนติดเอ้ยคนเข้าไปดูประมาณสี่พันชั่วโมง แล้วก็คนติดตามหนึ่งพันคนภายในหนึ่งปีถึงจะได้เป้า
แล้วมันสตาร์ทยังไงอะ
ฮะ
ได้เท่าไหร่
เห็นเห็นเขา
ก็ไม่รู้นะแล้วแต่
เห็นเขารับกัน
ถ้าช่องไหนมีสปอนเซอร์มีโฆษณาเข้ามา
เห็นเขารับกันนะแรกๆนะส่วนมากอะนะเห็นเขารับสามพัน ส่วนมากที่เขามาพูดกันนะได้รับ
มันสตาร์ทไงแรกๆอะ
สามพันน่าจะสามพันสตาร์ทอะ
ว่ามันแล้วแต่พื้นที่มันเป็นของรัฐประเทศด้วย เงินมันไม่เหมือนกันค่าเงินไม่เหมือนกันอะไรพี่เมียว
นินทา
หนูเห็นมองอยู่
เราเห็นนะ
ใช่ใช่
ชี้ซ้ายชี้ขวาแล้วก็หัวเราะกันอ่ะ
ชี้หนูหรือชี้
ใช่ใช่ ใช่
วีหนูยังงงอยู่เห็นวีบอกชี้วี
เราเราไม่ได้นินทาพี่วีไม่ได้นินทาพี่ปัดไม่ได้นินทาพี่แมวนะคะ
โอเคครับรอดได้
แต่แต่ชี้แต่ชี้มาที่นี่
จบเราไม่พูดชื่อ
ไม่ก็
ครับผมพอแล้ว
ก็ ก็ไม่ได้พูดชื่อนั่นแหละ
มีคนที่คนเดียวที่ไม่ได้พูดโอ้ รู้แล้ว พี่สมศรีแน่เลยเนี่ยพี่
ลืมไม่สงสัย
<laughs> ไม่ใช่หนูแล้วแหละ
เออ
เนี่ยพี่แซมมาซ่อม
ของ
พี่แซมเขาซ่อมได้ทุกอย่าง
เดี๋ยววันไหนหนูจะ
มึงเข้ามา
ถามพี่แซมเรื่องเจาะลาย เจาะลายเจาะลายแฟน
เจอไลน์ปุ๊บ เอาละ
เจาะลายอะไรอ่ะ
จอไลน์แฟน
อย่ารู้เลยเนาะ
พี่แซมทำได้เหรอ
โอ้
ไม่ไม่
เนอะเราเราก็พูดไปงั้นจริงๆแล้วถ้าทางเขาจะ
ปร ปรมาจารย์เมื่อก่อนไง
อืม
อ๋อเหรอ
จับผิดรู้เรื่องหมดแหละ
โอ้
ความเคลื่อนไหว
อืม
เรารู้
อย่าลืมกูนะ
ใช่ไหมพี่แซม เมื่อกี้ที่เราพูดกันถูกต้องไหมเล่า
อะไรพี่เบียวพูดอะไรถูกต้อง
อืมพอดีความคิดเห็นเหมือนกันกับพี่ทำ
แต่เป็น
ไปทางเดียวกันใช่ไหม
ไปทางเดียวกันเหมือนกัน
ทุกคนเหมือนรู้
ไปแล้วค่ะ
ไปไหนไปไปกินบะ
เจอกัน
บาปไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่ไว้วันหน้าเอ้ยวัน
บะอะไรอะสตาร์บัคไม่ใช่เหรอ
วันที่มีโอกาสเราจะได้กินแบบ
จะเรียกบะละ
พี่ปัดไปเหรอคะนุ้ยไปใช่ปะ
ก็พี่หนุ่ยก็ชวนก็ไปนั่งแป๊บนึง
พี่แมวก็ไปใช่ไหมคะ
ไม่กิน
แมวอืมอืม
พี่ไม่ได้กินกาแฟพี่ไปกินน้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ
น้ำส้มสตาร์บัค
มันมีหลายอย่างนะชาเขียว
ก็กินโกโก้สิคะ โกโก้ที่เป็นใส่ครีมก็ได้นะ
เส้นนะหมดนะแต่เนื้อน่าจะไม่หมดหรือเปล่าวะ
ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่านุ้ยนุ้ยน่าจะบอกว่า สวัสดีค่ะ
มีสวัสดีค่ะ
ใช่ไหมโกโก้ใส่ครีม
เจอกันอีกทีในวันจันทร์นะคะพี่เหมียว
อ๋อไม่ก็โยเกิร์ต
ใช่ค่ะ อ่า
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
สวัสดีนะคะเจอกันนะ
เจอ
อืม
คะทำไม
กัน
สวัสดีค่ะ
มันเซ็งอ่ะ
อืม
เจอกัน
ทำไมเซ็ง อ่ะ
อิ่มแล้วก็ง่วง
เหลือมีอะไรอ่ะ รู้ไม่รู้
โอ疲れ様ですเจอกันวันจันทร์ครับ
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์หรือเปล่านะ
ไม่นาฬิกาพี่เหมียวเพิ่งสังเกต
ทำไมอ่ะ
เท่ดีอะ
เท่ใช่ไหมอ่ะมันเปลี่ยนสายได้หลายสายด้วยนะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมยี่ห้ออะไรอะครับ
ของใครอะคะนานแล้วเหรอหรือว่าเพิ่ง
คาซิโอ
คาซิโอเหรอ
หนูเพิ่งเห็นพี่เหมียวใส่ใช่ไหม
จะบอกว่ามันนานแล้วไม่ไม่นะเมื่อปีที่แล้วพี่ก็ใส่
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่อยู่อีกแล้วเนี่ย
บอก
โอ้ยก็ใส่อันนี้มันก็หลุดอยู่แล้วแหละ
เนี่ยบอกดิมันไม่มีขายแล้ว
ใช่มันเลิกทำแล้วค่ะรุ่นนี้พี่ปัดน่าจะรู้จัก
อืมมันเลิกทำ อืมไม่แน่ใจ
เมียวมีทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นที่มันขึ้นมาอีกมันจะมีมันจะมีแบบเข็มกับ
อืม
แพงไหม
ตัวตัวไม่แพง
นานเหรอ
หรอ
แต่มันเลิก
ซื้อนานแล้วเหรอคะ
ซื้อตอน
มันเลิกทำแล้วมันก็แพงนะนุ้ย
ซื้อตั้งแต่ตอนแรกที่มันมาเรื่อยๆ
จริงเหรอ
ถ้ามันเลิกทำแล้วมันจะแพงใช่ใช่นะ
จนจนตอนสุดท้ายมันตอนที่มาญี่ปุ่นใหม่ๆเห็นเฮ้ยร้าน
นาฬิกาถ้ามันเลิกทำถ้ามีคน
หนูก็เห็นนะไอ้
ขาย มันจะเลิกแล้ว
ถ้ามีคน
นาฬิกาคน
พันเดียว
หา
จีนน่ะมันไม่รู้ว่ามันดู
พันเดียว
พันเดียว
ยังไงพวก ให้มันราคาอัพสูงขึ้นอ่ะ
พันเดียวนุ้ยที่มันจะเลิกขายแล้วใช่ไหมพอพี่ซื้อมาเรื่อยๆแล้วพี่ก็เลยซื้อฝากคนที่บ้าน
แต่บางรุ่นมันมันก็จะมันก็จะแพง
แล้วมันมีหลายสีด้วย เบลอะแล้วแต่สีที่เราจะชอบ
อืม ถอดสายได้
ถอดสายได้ แล้วมันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ซื้อแต่ตอนแรกที่มันแพงๆจน แต่ ถ้าใครอยากได้มันตอนนี้มันต้องไปดูในเน็ตแล้วค่ะที่เขา
แต่ก็จะแพงนะ
ขาย
มือสองก็แพง
ของเรา G-Shock อ่ะ
สามพันมั้งหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันหลายปีแล้วแหละแล้วทีนี้
ไม่ทราบ
แบตเตอรี่มันหมดเราไม่ได้ไปเปลี่ยนใช่ไหมไม่ได้เปิดสองปีเปิดพระอบขึ้นมาโอ้โห ลาเต็มแล้ว
ข้างใน ลาแต่ล้างได้นะ
<laughs> เปลี่ยนทิ้งเลยอืม
เอ้า
ทิ้งแล้ว ซื้อมาสามใบตอนนั้นอ่ะ
ไม่บอก นะคะไม่บอก จริงแล้วทำได้พวก มันที่บ้านจะมีเครื่องที่เอานาฬิกาลงไปแล้วมันก็จะทำความสะอาดให้อะค่ะ
เอาเหรอครับทิ้งไปสอง
ใช่
ร้าน
มันไม่เดินน่ะพี่เหมียว
เดือนเลย แล้วก็ยี่ห้ออะไรอีกอันนึงอ่ะ
แล้วก็เลนพวกเลนกล้องอะไรเงี้ยเพราะว่าสามีเขาจะต้องทำความสะอาด
พี่เหมียวแต่มันไม่เดินน่ะไปเปลี่ยนฐานมาสามเซนใช่ไหมคะแล้วเราตอนที่เราทำงานเมื่อก่อนเรา
มันเป็นอะไรคะเข็มเหรอ
เข็มค่ะเมื่อก่อนเราใส่ทุกวันทุกวันใช่ไหมคะพอตอนหลังเราไม่ได้ใส่เราก็วางไว้พอวันหลังเราจะออกไปข้างนอกเราก็ไปหยิบใส่มันก็เดินนะคะแต่เมื่อวานนี้ไปเก็บทำความสะอาดบ้านรื้อบ้าน มันไม่เดิน
ไม่ได้ใส่มัน
มันไม่ได้ใส่นานแล้วหรือยังล่ะคะ
ยี่ห้ออะไรอีกอันหนึ่งก็ไม่รู้ของเรามันเป็นสายหนังอ่ะแล้วก็ ตุ่ม
ระเบิดเหรอ
อ๋อ
ขาวจั๊วะเลย
ล้าง
อ๋อ
ทั้งกล่อง
ใหม่
มันแตกเองใช่ไหม
อะครับ อืม
มันระเบิดเองเหรอ
มันไม่ได้ระเบิดมันเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเป็นขาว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 เต็มกล่องเลยครับลา
ลา
ขนาดนั้นเลยเหรอกล้องมันมีขนาดนั้นเลยเหรอมันอยู่กี่ปีแล้วอ่ะ
ตอนนั้นอยู่ชั้นหนึ่งตอนนั้นอยู่ชั้นหนึ่งตอนตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายไปบ้านใหม่นะ
อ๋อ ถ้าอยู่ชั้นพวกชั้นหนึ่งเนาะที่เป็นพวกมันชั่นพวกอพาร์ตเมนต์น่ะ
เนี่ยแหละเหตุผลหลัก
แล้วคนเขาจะไม่ชอบอยู่ชั้นล่าง
ใช่
ชั้นหนึ่งถูกกว่าชั้น
เพราะมันชื้น
มันชื้น
บนใช่ไหม
มันชื้นแล้วละมันจะเป็นลานแล้วแต่ว่า
อืม
การย้ายถ้าเกิดสมมติไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรขนย้ายมันสะดวก
มันก็จริงแต่ว่า
ย้ายบ้านนะย้ายบ้านง่าย
พี่แจ๊คเนี่ยพี่แจ๊คเนี่ย ร้อนแล้วก็มาหนาวใช่ไหมแล้วทีนี้เขาไม่ได้ใช้พวกของแบรนด์นานแล้วใช่ไหมเออมาปีที่แล้วมากี่เดือนที่ผ่านมาเองเนาะเขาไปรู้โอ้โห
อืมอืม
เหรอคะ
เออลาขึ้นเต็มเลยอะ
อุ้ยแต่ละของของถึงขนาดของเลยเหรอ
เนี่ยเห็นไหมสูตรเราอ่ะก็เป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเอาไปส่งซัก
ใช่ใช่ใช่
หมดเลยสามตัว
เหรอ ไอ้ผ้าม่านจะเห็นจะเห็นตามที่เขาอยู่ชั้นล่างพอเราเดินผ่านเนี่ยผ้าม่านเขาจะเป็นแบบลาเลยเนาะ
ใช่ไหมครับต้องทิ้ง
อืม
จะเร็วอ่ะพี่แป๊บเดียว
เราไม่ซักนะเราทิ้งหมดเลย
เปลี่ยนแล้วมันก็คือลาอีกแล้วอะ
อืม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 พอ
ต้องอยู่ชั้นสูง
มันชื้นพี่ยังไงมันก็ชื้น
เนาะคนญี่ปุ่นนะเนาะ
เนาะพื้นมันชื้นเนาะ
มันชื้น
เดี๋ยวจะหิมะเดี๋ยวจะฝนตกเดี๋ยวจะ
ก็เลยสมัยก่อนบ้านสมัยก่อนเขาเลยต้องทำประตูกระดาษนะ
น้องนุ้ยที่ป้าแมวจับของขวัญ
อืม
ประตูประตูกระดาษ
ได้ปีใหม่ของน้องนุ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้
ประตูกระดาษ
ใช่สไลด์ไง
ที่มันสไลด์ที่มันเป็นกระดาษ
กล่อง เอ้ยมันไม่ใช่กล่องเครื่องใช้
เพราะว่าอะไร
เพราะมันชื้นนะคะญี่ปุ่น
ไฟฟ้าที่แบบใส่หม้อแล้วมันร้อนเหมือน
เขาก็เลย
เหมือน
อุ่นมั้ง
ไม่ใช่ไม่เหมือนแบบ
วัดความร้อนนี้เหรอ
ใช่เหมือนอุ่นมั้งหรือยังไง
เห็นอันนี้ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรนะ
กระดาษมันจะรับ
เห็นมั้ง
ใช่ค่ะคิดอย่างนั้นแหละเราคิดว่างั้นแหละ
อืมมันก็จริงอ่ะแหละ
มั้งเขาก็เลยแบบนั้นเนาะ
ตอนเรามาอยู่ใหม่ๆเราเห็นน้อง
เรารู้สึกว่าตายน้องแล้ว
ยืน แก้ผ้าอยู่หน้ากระจกเปิดประตูเข้าไปตกใจ เดี๋ยวนี้ชินละ หลานสาวก็เหมือนกันเมื่อก่อนพอลีน่าอาบน้ำเสร็จก็แบบเออไม่ต้องอะไรอะไรอะไรอย่างงี้ก็ยืนอยู่หน้ากระจกอะไรอย่างงี้แม่อย่างเงี้ย
มันไม่มันไม่อายแม่เหรอครับ
อืม
พี่ก็ยังไม่เคยไปไปไหมพี่ไม่พี่ไม่ได้ยินเขาพูด
พี่บัตรไม่ไปเหรออองเซนอ่ะ
เออพี่ไม่เคยพี่ได้ยินเขาพูดพี่ก็ไม่ไม่
หนูเข้าสองครั้งอ่ะโอนเซ็นอ่ะ
ถ้าคนไม่เคยก็จะรู้
ใช่ ก็เลยแบบไอ้ถ้าไปก็ต้องไปส่วนตัวแล้วไม่
จริงแล้วมีแต่คนไทยเนี่ยแหละพี่
เห็นพวกเด็กวัยรุ่น
ที่เราอะดูเขา
ไม่ ต้องมีเพื่อนนะ
อะไรน่ารักป้าแมว
ต้องมีเพื่อนไปอ่ะถ้าไม่ไปคนเดียวนี่ไม่คงจะคงจะไม่กล้า
มันน่ารักยังไงอ่ะ ไง
ป้าแมวต้องถ่ายรูป
นี่เอ่อ
หนูก็ลืม
เออ
คนไทย
แล้วอ่ะ
สาวของเรา
เออก็จะให้พี่เหมียวดูถ้าพี่เหมียวใช้ได้ให้พี่เหมียวไปใช้ไงเราเสียดายแล้วมันยังอยู่ในกล่องอยู่เลย
เขากำลัง
ไม่ใช้เหรอป้าแมว
ใช้ไม่เป็น
ไม่มันไม่ใช่เครื่องปั่นเหรอป้าแมว
เครื่องมิกซ์แบบมั้ง
ไม่ใช่
อ๋อ
มิกซ์
เครื่องเดี๋ยวหนูไปทำ
มันเหมือนเครื่อง
มิกซ์หรือเปล่าคะ
วัดความร้อนอะไรสักอย่างหนึ่ง
วัดความร้อนด้วย
ไม่รู้ความรู้สึกของเรา
ครั้งที่แล้วที่บอกว่าป้าแมวได้อันนั้นน่ะ
พี่ก็นึกว่าเครื่องปั่นเนาะ
เออได้เครื่องอะไรนะ
ไม่ใช่
ใช่เขียวคิดว่าเป็นเครื่องปั่นค่ะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คได้เครื่องอะไรวะที่เป็นโดเรมอนหรืออะไรวะ
แจ็คได้แซนด์วิชหรือเปล่าทำแซนด์วิช
แซนด์วิช
เครื่องทำแซนด์วิชของใครอ่ะ
อ๋อทำทำแซนด์วิชแซนด์วิชย่างเออพงเอ่อปิ้งค่ะปิ้งปิ้งขนมปัง
แซนด์วิช อ่ะ อ่ะ
ของป้าแมวนะมันเหมือนตัววัดความร้อนความชื้นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเวลาเราทำอาหารมันจะมีรูปประกอบด้วย
เหมือน
เราก็เลยคิดแบบเราก็ไม่รู้จะใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะให้พี่เหมียวดูไงถ้าพี่เหมียวดูแล้วพี่เหมียวใช้เป็นเราก็จะให้พี่เหมียวไปใช้
ไปจุ่มแล้วป้าแมวไปจุ่มแล้วมันมัน
จุ่มเนี่ย
มันเป็นมันเป็น
ก็เห็นยาวๆอะไรสักอย่าง
แท่นตั้งแล้วก็เป็นยาวๆอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม